โทษ แกตีแกจะด่าเราก็ได้เราขอโทษ
แล้วมันมีประโยชน์อะไรวะ
ก็ถ้ายังรักกันก็อยู่ด้วยกันสิ
แล้วถ้ายังรักกันแล้วแกไปนอนกับมันทำไมอะ
ก็แกแสดงออกป่ะว่าแกรักเราอะ
ทุกอย่างมันต้องแสดงออกหมดเลยเหรอวะ
กลับมาจากงานแกก็นอนเลยอะไม่ได้สนใจเราเลยด้วยซ้ำอะ
แล้วแกจะให้เราทำอะไรแกทุกวันนี้แค่เวลาเราจะนอนเลยยังไม่มีเลยเว้ย
แค่แกกอดเราก่อนนอนมันยากมากเลยใช่ปะ
เราอาจจะกอดแกก็ได้ตอนแกหลับแกจะไปรู้อะไรวะ
ก็เพราะแกทำจนแกไม่รู้ไงเราจะรู้ได้ไงล่ะ
แกเคยถามเราสักคำมาว่าเราเหนื่อยหรือเปล่าอะ แกเคยถามปะ นอกจากแกเรียกร้องจากเราอะ แล้วเราไม่รู้ด้วยที่แกร้องไห้แกจริงใจกับเราหรือเปล่าอะ
คือถ้าไม่เหลือความรักก็ไปเลยก็ได้